สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวิดีโอสุดท้ายของซีรีส์เกี่ยวกับหนังสือ The Four Agreements หรือข้อตกลง 4 ประการนะคะ ก่อนหน้านี้วิดีโอเราได้พูดถึงข้อตกลง 3 ข้อก่อนหน้าใช่ไหมคะ ข้อแรกก็คือว่า be impeccable with your words หรือใช้คำพูดที่สะอาด ข้อที่ 2 don't take things personally หรือว่าอย่าเอาเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องของตัวเองนะคะ ข้อที่ 3 don't make assumption ก็คือไม่คิดไปเองนะคะ วันนี้จะเป็นข้อสุดท้ายที่จะช่วยทำให้การฝึก 3 ข้อก่อนหน้าเนี่ย มันทำให้เกิดขึ้นได้จริง แล้วก็จะทำให้เราสามารถฝึก 3 ข้อก่อนหน้าได้ง่ายขึ้น ข้อที่ 4 หรือข้อสุดท้ายเนี่ยภาษาอังกฤษชื่อว่า always do your best ก็คือว่าทำให้ดีที่สุดในแบบของคุณเสมอนะคะ ซึ่งมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเวลาที่คุณกำลังผ่านในทุกๆช่วงเวลาทุกๆช่วงขณะในชีวิตเนี่ย คุณจะไม่เหมือนเดิมในทุกๆขณะนะคะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงตัวคุณข้างในก็เปลี่ยนแปลง อารมณ์ข้างในก็เปลี่ยนแปลงเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเปรียบเทียบในวันที่คุณได้นอนเต็มอิ่ม กับในวันที่คุณนอนไม่พอ คำว่าทำให้ดีที่สุดของวันที่นอนเต็มอิ่มและนอนที่ไม่พอก็จะไม่เหมือนกัน หรือตัวอย่างที่สอง ในวันที่คุณแข็งแรงดี แล้ววันที่คุณไม่สบาย วันที่คุณแข็งแรงดี เวลาคำว่าดีที่สุดก็จะไม่เท่ากับวันที่คุณไม่สบาย ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงขึ้นเสมอ รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงข้างในด้วย ดังนั้นเมื่อการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นเสมอเนี่ย เราก็จะยอมรับได้ว่าคำว่าดีที่สุดของเราเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆขณะของเรานะคะ เพราะการทำให้ดีที่สุดเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าทำดีที่สุดและจะต้องฝืนทำมากไป เพราะถ้าเกิดคุณทำแบบนั้น คุณกำลังทำให้ตัวเองสูญเสียพลังงาน โดยที่มันไม่จำเป็นเลย แล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่าย แล้วก็ไม่อยากทำต่อ หรือถ้าเกิดว่าคุณทำน้อยไป มันก็จะสร้างความรู้สึกว่าตัดสินตัวเอง ความรู้สึกผิด ดังนั้นเวลาที่คุณทำดีที่สุดแล้วเนี่ย ข้อกังขาหรือข้อสงสัยพวกนี้ หรือความที่รู้สึกว่าใช้พลังงานมากไปเนี่ย มันจะไม่เกิดขึ้น แล้วคุณจะมีพลังงานที่จะลงมือทำสิ่งที่อยากทำได้เต็มที่ในทุกวันนะคะ ซึ่งอันเนี้ยคนส่วนใหญ่ก็จะเข้าใจผิด อย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานด้วยความรู้สึกที่รู้สึกว่าต้องทำ พอต้องทำปุ๊บเนี่ย มันทำให้ไม่ได้ทำให้ดีที่สุดในณขณะนั้น และเมื่อต้องทำไปเรื่อยๆ มันคือการฝืนตัวเอง ฝืนตัวเองให้ต้องทำในสิ่งที่ยังไม่ได้คิดทบทวนว่าอยากทำหรือไม่อยากทำเนาะ แล้วพอต้องทำไปเรื่อยๆ แล้วต้องฝืนตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ ลึกๆก็คือไม่มีความสุขแล้วก็ไม่ชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ ดังนั้นมันทำให้ ทุกๆคนที่กำลังผ่านตรงเวลานี้เลยเกิดการระบายออกในทางที่ผิดนะคะไม่ว่าจากการที่จะต้องไปเสพติดในสิ่งมึนเมาต่างๆเพราะว่ารู้สึกว่าลึกๆแล้วไม่ชอบในสิ่งที่ตัวเองทำดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณกลับมามองแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วอะไรที่คุณอยากจะทำให้ดีที่สุดอะไรที่คุณอยากจะทำด้วยความรักในทุกๆวันเนี่ยมาทำให้ นิสัยพวกนี้ที่ลงโทษตัวเองเนี่ยมันหายไปนะคะแล้วมาทำให้คุณจะได้ผลลัพธ์โดยที่คุณจะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์นั้นแล้วเวลาที่คุณไม่ยึดติดกับผลลัพธ์นั้นนะคะคุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยอันนี้มันเป็นข้อหนึ่งของโลกใบนี้นะคะที่เมื่อเราไม่ยึดติดกับผลลัพธ์นั้นแล้วเราทำดีที่สุดทำด้วยความรักเนี่ยผลลัพธ์ที่ดีมันจะตอบแทนกลับมาเองนะคะ ในหนังสือได้ยกตัวอย่างนิทานหนึ่งเรื่องที่ Wahn ชอบมากๆในนิทานเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของอาจารย์กับลูกศิษย์ลูกศิษย์เนี่ยเข้าไปถามอาจารย์ว่า ถ้าเกิดว่าเขานั่งสมาธิทุกวันวันละ4 ชั่วโมง เขาจะสามารถ ตื่นรู้หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า transcending ใช้เวลานานแค่ไหน อาจารย์ตอบว่าก็คงประมาณ10 ปีนะคะลูกศิษย์ก็เลยถามว่าเอาแล้วถ้าอย่างนั้นเขาเพิ่มเป็นวันละ8 ชั่วโมง คิดว่าเขาต้องใช้เวลาตื่นรู้นานแค่ไหน อาจารย์ตอบว่าก็คงจะสัก20 ปี ลูกศิษย์ก็สงสัยเอาทำไมเขาใช้เวลานานขึ้น แต่ทำไมเขาต้องใช้ รอเวลาที่จะตื่นรู้นานขึ้นเช่นกันอาจารย์ตอบว่าการที่เขาฝืนและพยายามทำมากขึ้นโดยที่ไม่จำเป็น ดังเช่นการนั่งสมาธิจริงๆแล้วเขาทำให้ดีที่สุดในช่วงเวลาอาจจะ2 ชั่วโมงเท่านั้นไม่จำเป็นต้อง4 ชั่วโมงแต่เขาฝืนเกินขีดจำกัดที่จำเป็นไปจนถึง8 ชั่วโมงเนี่ย มันไม่ได้ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและเขากำลังจะสูญเสียทั้งความสนุกในชีวิตมันก่อให้เกิดความเหนื่อยหน่ายซึ่งการที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้ผิดวัตถุประสงค์ของการดำรงชีวิตไปเพราะวัตถุประสงค์ของการดำรงชีวิตเนี่ยเราควรจะดำรงชีวิตด้วยความสุขความสนุกหรือว่าความรักนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณทำดีที่สุดนะคะคุณก็จะลงมือทำอย่างสม่ำเสมอใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วคุณก็จะเริ่มยอมรับความจริงของชีวิตว่า คุณทำดีที่สุดแล้วมันก็คำว่าดีที่สุดมันก็จะไม่เหมือนกันในแต่ละชั่วขณะดังนั้นลงมือทำไปเถอะมันจะก่อให้เกิดคุณมี แรงกระตุ้นที่จะอยากลงมือทำไปเรื่อยๆมากกว่าการที่จะไม่ลงมือทำอะไรเลยนะคะเพราะการที่ไม่ลงมือทำอะไรเลยดังเช่นการนั่งดูทีวีเป็นวันๆเป็นหลายๆปีเนี่ยมันหมายถึงว่าคุณไม่ได้ออกไปใช้ชีวิตคุณไม่ได้เพิ่มความเสี่ยงในชีวิตหรือคุณไม่ได้พยายามที่แม้จะเป็นตัวของคุณเองเลยด้วยซ้ำนะคะและคนทุกคนเนี่ยเกิดมาพร้อมกับสิทธิที่จะมีความสุขมีความรัก มี ความสนุกในชีวิต แล้วคุณก็มีสิทธิที่จะแบ่งปันความรักให้คนอื่นนะคะ ดังนั้นเนี่ยในหนังสือได้ ให้กำลังใจว่าคุณสามารถกล้าที่จะเป็นตัวคุณได้ กล้าที่จะปฏิเสธได้ หรือแม้กระทั่งกล้าที่จะตอบรับในโอกาสที่เข้ามาในสิ่งที่คุณอยากตอบรับเนาะ แล้วคุณจะทำอย่างนี้ได้ก็ต่อเมื่อคุณเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด และคุณรู้ว่าตัวเองทำดีที่สุดแล้วในทุกๆขณะในรูปแบบของคุณเท่านั้นเนาะ และเมื่อคุณรู้ ข้อนี้แล้วเนี่ย เวลาที่คุณฝึก 3 ข้อก่อนหน้าที่เราเรียนกันไปแล้วใน 3 วิดีโอก่อนหน้านะคะ ก็ขอทวนอีกทีหนึ่ง ข้อที่ 1 ก็คือใช้คำพูดที่สะอาด ข้อที่ 2 ก็คือว่า don't take things personally ไม่เอาของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเราเนาะ ข้อที่ 3 ก็คือว่าไม่คิดไปเอง ไม่สร้างสมมติฐาน เวลาที่เราฝึก 3 ข้อนี้มันก็จะไม่ perfect มันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งเมื่อคุณรู้ว่าไอการขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยในบางครั้งช่วงขณะที่ลง มันก็คือคุณทำดีที่สุดแล้วในเวลานั้น มันก็จะรู้ว่าโอเค คุณก็จะยอมรับตัวเองได้มากขึ้น แล้วคุณก็จะฝึก ทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่ยอมรับได้ว่าคำว่าดีที่สุดของคุณบางทีมันไม่ใช่ คุณภาพที่ดีเยี่ยม แต่มันอาจจะเป็นแค่อะไรที่มันโอเค หรือบางทีมันอาจจะไม่ค่อยดีด้วยซ้ำ แต่คุณก็จะรู้ว่านั่นก็คือสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดแล้วในขณะนั้นนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนได้ฝึกกันไปถึงไหนแล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันนะคะว่าชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงกัน ได้เรียนรู้อะไรกันไปบ้าง แล้วก็อย่าลืมว่า 18 กันยานี้นะคะว่ามีฟรี coaching ซึ่งเป็นแบบออนไลน์ คุณสามารถจอยได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยอยู่ที่ไหนของโลกนะคะ สามารถสมัครกดลงทะเบียนได้นะคะ เพราะว่าในฟอร์มลงทะเบียนเนี่ยอาจจะมีให้ระบุว่าคุณสามารถเลือกมาฟัง หรืออยากจะร่วมมีโอกาสได้รับการโค้ชนะคะ และในฟอร์มลงทะเบียนจะมีให้ติ๊กว่า คุณจะต้องไม่เอาเรื่องที่เกิดในระหว่างการ coaching เนี่ยออกไปแพร่งพรายข้างนอก เนื่องจากเป็นการรักษาความเป็นส่วนตัวให้กับคนในกลุ่มที่ coaching ด้วยกันนะคะ หวานอยากให้พื้นที่การโค้ชเนี่ยเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ดังนั้นลองดูนะคะว่าการ coaching จะช่วยให้คุณไปถึงไหนได้บ้างกับเวิร์กช็อปที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็อย่าลืมลงทะเบียนกัน แล้วก็มาเจอกันวันที่ 18 กันยายนนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ